ถอยหลังกันหน่อยดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวคนข้างหลังเขาจะเห็นไปหลังของพวกเรา สักประมาณครึ่งเวทีไหมนี่ตรงนี้ก่อน
เออมีคนแตกแล้วครับมีคนแตกแล้วครับ
ทำไมเสื้อหลุดอ่ะ
อะไรไม่ใส่หน่อยอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งก็งานแฟนแลนด์ครับผมนี่ได้ข่าวว่ามีจัดงาน2วันวันนี้เป็นวันแรก
ครับผม
มีศิลปิน ผมขอพักหายเหนื่อยจะได้นึกเรื่องขึ้นได้ก่อน เรามี อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็ต้องขอบคุณแฟนแลนด์มากๆที่ให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นโชว์เปิดโชว์ของงานในวันนี้ครับผมแล้วก็เป็นงานวันแรกด้วยแบบดีใจมากขอบคุณมากนะครับผม เย้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เหมือนน้องจินวุคนี่เขามีอะไรจะพูดหรือเปล่าเขาวันนี้
โอเคครับ ยังไงผมก็เป็นคนเกาหลีในวง BUS ใช่ไหมครับยังไงก็มีศิลปินเกาหลีมาเยอะวันนี้ขอเป็นตัวแทนพูดอะไรหน่อยแล้วกัน 오늘 한국에서 많은 아티스트 분들이 와주셨는데요. 팬라인 콘서트에서 즐거운 시간 보내다 가셨으면 좋겠고 태국에서도 재밌는 시간 보냈으면 좋겠습니다. แล้วผมว่าผมพูดคนเดียวอ่ะมันแบบ หลายรอบแล้วอ่ะมันไม่สนุก ไทยสักคำไหม
ส่งมาอย่างนี้เหรอ คนไทยแปลไทยโอมาสลังเฮโย จินบอกกันก่อนจิน
แปลว่าอะไรเมื่อกี้
อ๋อสลังเฮโยไง
ไม่ที่จินพูดอ่ะ
โอเคลืมไปครับโทษ เมื่อกี้พูดว่าอยากให้ทุกคนแบบวันนี้มีศิลปินเกาหลีมาเยอะใช่ไหมครับก็อยากให้เขาแบบว่า have fun แบบ have like great moment ที่แฟนแลนด์แล้วก็อยากให้เขาแบบ have great moment ที่ประเทศไทยด้วยครับแบบเพราะประเทศไทยจะเป็นประเทศ
รักเมืองไทยครับ
อยู่แล้วแบบ
ยิ้ม
สนุก
อาหารอร่อยอาหารอร่อย
ครับผม
โอเคมา
มา
โอเคครับ สวัสดีครับ Peemwasu BUS ครับ
สวัสดีครับจินวุค BUS ครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์ BUS ครับ สวัสดีครับมาร์ค BUS ครับ
มัน up เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ up เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสวัสดีครับเน็กครับ
เสียงนะท้ายแถวด้วยครับ ข้างหลังเลยนะ
สวัสดีครับ Khunpol BUS ครับ
สวัสดีครับเอ BUS ครับ
สวัสดีครับ Phutatchai BUS ครับ
안녕하세요 จั๋งพี BUS ครับ สวัสดีครับฮาร์ท BUS ครั สวัสดีครับ Thai BUS ครับ
เอาพี่ทำไม
Hey guys, Alan BUS here.
ว้าว international.
ถ้าพร้อมแล้วเราต้อง ส่งพวกคุณลงไปก่อนนะครับ
โอเค bye bye
เจอกันครับ ยังไม่ไปไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไง
บ๊ายบายแล้วเหรอ
เจอกันเจอกัน
ล่ำลา
ผมรอดูอยู่ว่าบัสอะไรบัสอะไรผมว่าดูคุณนะ